รอรอรอ
อามามาเซเดฟเดฟอาซีเนเน
เฮ้ยเราเล่นตั้งแต่เมื่อกี้กำลังมันเลย
อามาดีเดฟเดฟเดฟ ก็ต้องแบ่งของกันบ้างดิเออไม่ใช่ใส่แท้งตัวเดียวเออ
ได้ได้ต้องแบ่งของบ้าง ใครแล้วใครจะแทงกันแล้วใครจะเนี่ย
ก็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 แบ่งแบ่งอาวุธอ่ะเออ
งั้นงั้น ให้ให้ท่าน โอเค โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมเลยอยู่ผมแล้ว Gamer ก็ดีอยู่ไหมครับสกายวอลนะครับผมในเซิร์ฟไฮพิกเซลของไฮพิกเซลนะครับมาอยู่อ่าแม็กนัมนะครับผม ทีมนะฮะ ครับน่าใครแทงใครแทงกว่า
อืมมีของแค่เนี้ย
นี่ใครแทงแล้วนี่ใครแทง
คิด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  รอบนี้ใครจะแทง
แทงเลยอะดาบ
แทงแทงเลยเหรอให้ข้าแทงเลยเหรอ ข้าหาเพชรก่อนนะ มีเพชรแถวนี้อีกไหม
หาหา
กด กด เงียบดิกด กด
มาแล้วมาแล้ว
กดทำไมกดชอบเงียบ อยู่ไหนวะ โอ้โห
หน่อยแทงหน่อย
แล้วทำไมกดไปรวยไม่ไม่บอกให้กล่าวเลย โอ้โอ้โอ้แทงแทงสายแทงสายแทงตีไม่ยั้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 งเอ
จี้
อเก็บของเร็ว
กันรีเลือดกันรีเลือดกัน
ดา instant เราไม่มีเลย
รีเลือดละโอเคมาพร้อมเลยนะ
คงของนี่เก็บเก็บเล่นเล่นบ้าง
มีชุดเกราะไหมมีชุดเกราะไหม
เนี่ยชุดเกราะเต็มเลยเนี่ย
เอาอีกปะ
มีเต็มเลยเนี่ยมาดีมาดิ
โอเคมาแบ่งกันมาแบ่งมา
เอาไป เอาไปเอาไป ไป
พอแล้วปะ
นะฮะเราก็ถือดาบดาบหินกากๆนะฮะ สามารถโอ้โหเต็มเต็มเลย
เพชรป่ะดับเพชรนะ เพชรป่ะ
ดาบดาบเพชรดาบเพชรกับดาบหินไอ้ดาบหินนี่ดูดีกว่าหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ดาบดาบไอ้นี่ดูดีกว่าดาบเพชรดูดีกว่า
อัมบาดิเนฟ มานิเซเนฟอือหือ เราจะต้องวิ่งวนนะครับ
โอ้ย
โอ้โอ้กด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 
จบละจบละ ฝากด้วยฝากด้วย
อีคือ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 
ฝากด้วยฝากด้วย
อีคือโอ้
ร้อยโอ้ย
โอ้ double kill อ้าว
จีจีระวังหลังดูด้วยระวังหลังด้วย
โอ้ double kill โอ้ของ
อยู่เลือดก่อนอยู่เลือดก่อนหาลียาลีมีไหม
ไม่มีเลยยา
เอาชิปหายแล้วเอารอฮิวอย่างเดียวระวังนะแถวแถวนี้ยังไม่มีมาแถวนี้ไม่มีมา
ยังไม่มีใช่ไหมยังใช่ไหม
เออ ยัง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 โอเคไม่มีมา
แป๊บเราต้องเคลียร์ของกากๆออกนะครับนี่ไงเราได้ดาบแล้ว
รอบนี้เราให้แมกนัมชนะไปเลยครับ
เราต้องเอาเคลียร์ของทิ้งแล้วนะครับอือหือเยอะ
มันอยู่เกาะมันอยู่เกาะตรงหน้าสองสองคนอ่ะเอ้ยมันอยู่สี่ดิเออสี่ตัวเลย
มานี่เนฟ
ให้ให้มันบวกไปก่อนให้ไอ้พวกนี้บวกไปก่อนดูดิเราดูไปข้างหน้าดิลองมองไปข้างหน้ามันจะบวกกันอยู่
แป๊บเคลียร์ของก่อน ของนี่เยอะมาก
ดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดิข้างหน้า
ข้างหน้า
กำลังบวกกันอยู่
เขาเขากำลังสนุกสนานอยู่เออปล่อยปล่อยเขาไป
ใช่
เขาเขาแบบไม่ให้เราร่วมปาร์ตี้ไง
เอาของรีลองของรีดิอีกหนึ่งนาทีอะเรารี
เขากำลังเล่นปาร์ตี้กันอยู่เนาะเนาะเนาะ
อีกหนึ่งนาทีของรี
แป๊บหนึ่งเราเราต้อง enchant เราต้อง enchant เราต้อง enchant อืม ต้อง enchant ต้อง enchant อือหือเล่นทีเดียวนี่เอาเวลสามสิบ กึบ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  กึบ เออโห ว้าว เอามาดีเนฟ ฮะ sharpness สองโถแค่เนี้ย
ถ้าเป็นสองดิ
น่าแค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยไปเลยไปเลย <coughs> เฮ้ยไปยุ่งไปเลยได้ปะไปยุ่งไอ้พวกเราสองสี่คนนั้นได้ปะไปเลยเลย ไปเลยปะนั่นน่ะต่อทางเลยต่อทางเลย อ่ามันบวกแล้วบวกแล้วเร็วเร็วรีบต่อทางแล้ว นั่นแหละต่อทางเร็วไปเร็วไปเร็วหน้าตายแล้วตามแล้ว แล้วต่อข้ามเลยน่ะต่อข้ามเลย
อยู่ไหนวะ
นั่นแหละ
แล้วทำไมมันเล่นอยู่แค่ฝั่งนั้นฝั่งเดียววะ
เออนั่นแหละไปเร็วเร็วเร็วรีบต่อเร็ว รีบต่อนั่นแหละค่อยต่อไปทางนั้นเออ
เอออะ
นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งต่อหนึ่งอะเนี่ยรู้สึกหนึ่งต่อหนึ่งไปดิไปดิ
เรากำลังรีบแป๊บอย่าเพิ่งเร่งเออ refill chest it be refill
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
refill แล้ว refill แล้ว
เอาเปิดดิ
refill แล้ว
เปิด
โอ้โหกาก
เฮ้ยไปเลยไปเลยเร็วก่อนที่มันจะโหดกว่านะ
กาก
ก่อนที่จะแพ้
ไม่ ไม่เป็นไรเราเราเราเด็กสาย
sharpness sharpness สอง อืม
โอ้ย เจ๊ชี้ อะไรวะกระโดดเฟล ถ้าทำ replay ได้นี่จะทำ จบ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 หนีหนีความผิด